วันนี้นะเราก็จะมา <laughs> เลือกทุเรียนหน่อยค่ะ เราจะเลือกลูกยังไงดีอ่ะ เราจะเลือกลูกยังไงดีอ่ะ เราเลือกไม่เป็น เราเลือกไม่เป็นนะ เออ ทุเรียนพะเนินเทินทึกค่ะทุกคน เราจะเลือกลูกแบบไหนดีอ่ะ ไหนๆก็ลงมาละ เอาสักลูกเนาะ
เงี้ยนก็มีปัญญากินอยู่ดอก
อันเลือกยังไงเนาะเนี่ยเขาเลือกจังใด เราเลือกที่แบบว่ามันจุ้มจุ้มใช่ไหมเอาไอเนี่ยมันจุ้มจุ้มใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อนสิ เอ้ยอันนี้ก็ เขาบอกว่าเลือกตาจุ้มจุ้มนะทุกคน เราก็จะเลือกแบบว่าตาตีตีแบบนี้ใช่ไหม เออ เลือกตาตีตี นี่แหละ เอาลูกนี้แหละ เออ เราจะเอาลูกนี้แหละเนาะ อ่ะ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  อ๋ออ๋ออ๋อ นี่แหละทุกคน น้องครับ น้องครับ เอาลูกไหนดี <laughs> เฮามันละเลือกบ่เป็นเนาะ เฮาละเลือกบ่เป็นให้ เอายังไงดีเราใส่ตะกร้าใช่ไหม น้องครับ น้อง เออเขาจะเอาจังใดล่ะ อ๋อเขาให้ใส่ตะกร้าเอาลูกไหนก็ใส่ตะกร้าเอา น้องอ่ะได้ลูกนี้แหละ ทุเรียนมันหล่นใส่